สวัสดีครับกับผมนายนภนันท์ ทองชิตจากโจทย์ทรงกลมโลหะ A และ B วางสัมผัสกันโดยยึดไว้ด้วยฉนวน เมื่อนำแท่งอีโบไนท์ซึ่งมีประจุลบเข้ามาใกล้ทรงกลม A ดังรูปจะมีประจุไฟฟ้าชนิดใดเกิดขึ้น ที่ตัวนำทรงกลมทั้งสอง เรามาดูรูปกันก่อนนะครับ ทรงกลมนี้นะครับก็บอกว่าเป็นกลางทางไฟฟ้านะครับ วางสัมผัสกันนะครับ ติดกันเลยนะครับ แล้วก็นำแท่งอีโบไนท์นะครับ ที่มีประจุลบสะสมอยู่นะครับ มาไว้ใกล้จุด A นะครับ ดังนั้นนะครับจะทำให้บริเวณนี้เนี่ยครับจะมีประจุบวกนะครับ เพราะว่ามันจะดึงมีแรงดึงดูดกับประจุลบตรงนี้นะครับทำให้บวกนะครับ เทมาด้านนี้หมดเลยครับ ด้าน A นะครับ แล้วลบจาก A นะครับ ก็จะถูกผลักไปอยู่ที่ B ด้วยนะครับ แถมบวกของ B นี้นะครับ ก็จะมาอยู่ที่ A ด้วยนะครับพอมันติดกันนะครับ มันมีการถ่ายเทของอิเล็กตรอนนะครับ สรุปตอบข้อ 3 นะครับ ทรงกลม A จะมีประจุบวก และทรงกลม B จะมีประจุลบนะครับ